กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมพีนะครับ ผู้ชายทรงโจรแต่โดนใจนะครับผม นี่ <laughs> อ่าครับผมวันนี้ผมมาเปิดช่องใหม่นะผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมเป็นช่องรถเก๋งมือสอง เกรด A นะผมนะรถสภาพสวยๆรถสภาพเกรด A ทุกคันนะครับผมนะอ่ากดติดตามไว้ได้เลยครับผมช่องนี้จะมีแต่รถสวยๆรถคุณภาพนะครับผมรถมือสองเกรด A นะผมจะมาวางจำหน่ายอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมอ่าวันนี้ผมมี Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้นะผมราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะรถปี สองพันสิบแปด แล้วก็เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ หกหมื่น กว่านิดๆเท่าเองครับผม หกหมื่น กว่าโลนะครับผมคันนี้นะ สภาพกิ๊บๆเลยสวยๆครับผมสีขาว แจ่มๆเลยครับผมคันนี้ สภาพดีมากครับผมปะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปรับชม รายละเอียดตัวรถกันนะครับผมปะ นี่เดี๋ยวเริ่มที่ไฟหน้าเลยครับ คันนี้เป็นไฟหน้านะครับผม เป็นโคม multi-reflector นะครับผมตัวนี้นะ หลอดไฟเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะครับผมนี่ เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้นะ ไฟสีขาวๆฟ้าๆสวยๆครับผมคันนี้เลย อ่าอาจจะดูตอนไฮไลท์ก็ได้นะผมนะ เพราะว่าผมเปิดไฟถ่ายไว้อยู่นะครับนี่หน้ากระจังสีดำ no black นะครับผมตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับสวยๆเลยสภาพดีผมอาจจะมีคราบน้ำบ้างนะครับผมนะ เมื่อกี้ฝนมานิดนึงครับผมฝนลงมาปอแปะปอแปะครับผม แต่ตอนนี้ไปแล้วครับ <laughs> นี่โลโก้ H แดงครับผม นี่สวยๆเลยสภาพดีมากครับ ไม่มีคราบเหลืองคราบขี้เกลือนะครับผมนะ สภาพสวยเลย หน้ากระจังครับผมรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีเลยนะครับ คิ้วขอบล่างก็เป็นโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะช่องรังผึ้งสวยๆครับผมไม่มีช่องไหนแตกหรือหักนะครับสวยเลยสภาพดีครับผม นี่ไฟหน้าด้านซ้ายนะครับ นี่โคมไฟใสๆครับผม นี่ไม่หมองไม่ขุ่นนะครับผมโคมไฟนะสภาพดีอยู่ครับ อ่าดวงไฟติดทุกดวงนะผมนะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะนี่คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับได้เป็น ฝาครอบโครเมียมอย่างนี้ไปเลยสวยๆครับผมเราให้ไปแบบนี้เลยนะครับกันชนหน้านะครับผมเป็นสีขาว สีเสมอกันนะผมนะสีไม่เหลืองนะครับสวยเลยสียังเงาเงาอยู่นะครับผมนะตัวนี้สีไม่หมองนะครับผมนะสีไม่เหลืองครับ รถสีขาวสียอดนิยมนะครับผมนะ นี่ดูช่องไฟนะผมช่องนี้นะครับนี่ เสมอเนียนๆเลยครับผมกิ๊บเลยรถแท้เดิมโรงงานนะครับผมนะ นี่ครับผม ช่องไฟสวยๆครับผมไม่มีเกยนะครับสภาพดีเลยบังโคลนหน้านะครับผม ลาขอบสันนะครับผม นี่ ไม่มีตรงไหนบุบหรือว่าเป็นรอยลักยิ้มนะครับผมนะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะผมคันนี้จัดทรงลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี้น่าจะเป็นแม็ก ซี อี ยี่สิบแปดนะครับผมนะสวยๆเลยสภาพดีครับ แต่จุกลมมันหายนะผมนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาแต่ใส่ให้ได้ครับ เดี๋ยวผมหาปียางให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวดูซีรีส์ยางครับผมเป็นหนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้านะครับผมนะตัวนี้ ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ชมดอกยางครับผม ยางยังถือว่าไม่เสื่อมสภาพนะผมนะดอกยางยังลึกๆอยู่นะครับ ขอบยางไม่แตกลายงานนะครับผมสภาพดีเลยใช้งานต่อได้ครับผม คันนี้จัดทรงมาให้แล้วนะผมประมาณสองนิ้วสอดนะผมนะ ไม่เตี้ยจนเกินไปนะผมสภาพสวยๆเลย สายซิ่งครับผมใช้งานได้ปกติครับ สวยเลย สภาพดีมากครับผมไฟเลี้ยวมุมมงคล นี่ครับผมสภาพดีนะครับผมไม่เหลืองหรือว่าไม่แตกลายงานนะครับ สวยเลยครับผม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะ นี่สภาพดีครับผม สวยเลย รอยสะเก็ดหินรอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่ประตูข้างดูเหลี่ยมสันเขานะครับผมสวยครับผม Honda Jazz เบอร์หนึ่งอยู่แล้วครับ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ไม่เหลืองไม่หมองนะผมรอยเล็บแทบจะไม่มีเลยนะครับนะในนี้นะ นี่สภาพดีครับเดี๋ยวผมไปชมภายในครับผม นี่ภายในครับผมเป็นโทนดำนะครับ ได้เป็นเบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะครับผม ผมเอากุญแจออกก่อน นี่ได้เป็นเบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะครับผมเบาะผ้าสวยๆเลย ไม่มีรอยฉีกขาดนะผมเบาะผ้าไม่เลอะไม่สกปรกนะครับ นี่ดูแลรักษามาดีนะครับพลาสติกฐานเบาะสวยๆเลยครับผมใครที่กำลังมองหาแจ๊สอยู่นะครับผม Honda Jazz ปีสองพันสิบแปด หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับผมนะ นี่เบาะสวยๆครับผม อาจจะมีคราบนะผมนิดๆหน่อยๆนะผมตรงนี้ทำความสะอาดได้นะครับนี่มันเป็นเบาะผ้านะครับผ่านการใช้งานมานะครับผม นี่คันนี้ครับผมเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับแอร์อนาล็อกครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ หัวเกียร์สวยๆเลย พวงมาลัย multifunction นะครับนี่ สภาพพวงมาลัยสวยนะครับผมนะสภาพดีเลยนี่ครับ สภาพใหม่อยู่นะครับ รอยถลอกรอยฉีกขาดไม่มีนะครับผม เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมนะสวยๆเลยอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ชมเลขไมล์ครับผม สักครู่นะครับ นี่หน้าตารีโมทกุญแจเป็นอย่างนี้นะครับผมนะกุญแจ สวยเลยผมสตาร์ทให้ดูให้ฟังครับ นี่ คันนี้เลขไมล์นะผมอยู่ที่ หกหมื่นสามสิบหก กิโลเท่านั้นนะครับผมนะ รถทุกคันตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้นะครับผมนะเข้าศูนย์เช็คได้เลยครับผม นี่หน้าจอครับผม เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะผมตัวนี้มีระบบ นำทางให้เราเรียบร้อยนะครับนี่เป็นจอ แอนดรอยด์ ครับผม ใช้งานได้ปกติเลย ดูหนังฟังเพลงได้เลยครับผม นี่ครับมีมาให้ครบเลย YouTube ครับผมจุกมีให้ครบหมดเลยครับผม นี่ ติดตั้งมาให้ครบครับผม Google Map ระบบนำทางนะครับนี่ลูกค้าได้ไปอย่างนี้เลยไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเลยนะครับผม นี่แอร์เย็นๆครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับผมรถ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับผมรถปีสองพันสิบแปดนะครับนี่รถสวยเกรด A นะครับผมดูสภาพคอนโซลนะครับ รอยขาตั้งกล้องรอยซีดรอยด่างไม่มีเลยนะครับผมนะ นี่อันนี้เป็นใบสคบนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับผม Honda Jazz ปีสองพันสิบแปดนะครับ นี่พลาสติกคอนโซลสวยๆครับผมสภาพดีเลย ใครที่กำลังตามหาแจ๊สอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวคราวนี้ผมเร่งเครื่องให้ฟังครับ ท่อเพราะๆครับผม สภาพดีครับผมผมยังชอบเลยครับ <laughs> นี่ใครที่กำลังตามหาแจ๊สอยู่นะผมโทรหาพีได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับโทรมาสอบถามโทรมาหาพีได้เลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างกันบ้างครับ นี่ขอบประตูเสา กลางเสาขอบประตูนะผมนี่หัวน็อตไม่มีขยับนะครับนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยแท้เดิมโรงงานครับ นี่รอยต่อของสีไม่มีนะผมนะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนหนักมานะครับผม นี่น็อตไม่ขยับเลยครับผมไม่มีรอยแกะนะครับนี่เอาให้ชัดๆครับผม นี่สีขอบบันไดครับผมด้านในนะ ไม่เหลืองครับผม นี่รอยถลอกขึ้นลงอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยนะผมนะตัวนี้ครับนี่ถ้าขัดออกแล้วก็ถือว่าสวยนะผมขัดออกได้อยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้ถลอกเข้าเนื้อนะครับ อาจจะมีเข้าเนื้อนิดๆหน่อยครับผมแต่ว่าเราขัดคราบเหลืองๆออกได้นะครับนี่สครับเพจแจ๊ส ติดตั้งไม้ครบครับผม แผงประตูสวยๆครับนี่ สภาพดีครับ อาจจะมีรอยถลอกบ้างครับผมเกิดจากการใช้งานนะครับผมนะอันนี้อย่าไปซีเรียสครับผม เปลี่ยนใหม่หรือว่าทำสีใหม่ได้นะครับ แผงประตูดำๆสวยๆเลย สภาพโดยรวมครับผมให้ดูสีนะครับ นี่ จัดทรงมาสวยเลยคันนี้ครับผมออกไปใช้งานต่อได้เลยครับผมราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ชมห้องผู้โดยสารนะครับผมนะ นี่เบาะห้องผู้โดยสารนะครับผม ถึงจะเป็นเบาะผ้านะครับผมแต่ว่านั่งนุ่มๆนะครับผม เบาะผ้าใหม่ๆสะอาดๆครับผมสภาพดีมากครับผม ดูแลรักษามาดีนะครับผมนะคันนี้รถไม่ช้ำไม่เยินนะครับผม นี่หลังเบาะครับผม ค่าสกปรกนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับนะ ช่องวางของวางแก้วน้ำครับผม มีมาให้ครบครับผ้ายางมีครบเลย ระบบโครงทรงโครงสร้างครับผมให้ชมเลยครับ แท้เดิมแน่นอนครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยครับผมพี่ๆที่กำลังมองหาแจ๊สอยู่นะครับ นี่ อยากให้มั่นใจที่ร้านเราได้เลยอยู่ที่ร้านสนุกคานะผมนะ นี่มาชมตัวรถจริงที่ร้านได้ครับผม นี่แผงประตูสวยๆครับผมประตูแท้เดิมนะครับ นี่แสงมันจ้าหน่อยนะผมนะ แต่น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับ สวยเลยคันนี้ครับผมมาชมตัวรถจริงที่ร้านได้นะผมร้านสนุกคาตั้งอยู่ถนนร่มเกล้านะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยครับผม อ่าแล้วถ้าลูกค้ามาจากมินนะครับผมออกจากมามาจากทางสนมินนะครับก็ตรงมาเลยเลยครับผมร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ร้านติดถนนใหญ่เลยมาชมตัวรถจริงได้ครับผม นี่ฝาท้ายสวยๆครับผม เลนไฟท้ายครับผมเลนไฟท้ายใสๆนะครับผมโคมสวยเลย รอยขีดข่วนนะครับผม ไม่มีนะครับนี่ สภาพดีครับผมโคมไฟ ไม่มีคราบเหลืองหรือว่ารอยแตกลายงานนะครับคิ้วฝาท้ายโครเมียมครับผมนี่ ได้เป็นโครเมียมสวยๆอย่างนี้ไปเลย เงาเงาครับผม เฮดแดงสวยๆครับ นี่ครับผม ทรงซิ่งแต่ว่าไม่ได้ซิ่งจ๋าเลยนะผมถือว่าทรง วัยรุ่นครับผมใช้งานนะครับ นี่ สวยครับผม สภาพดีมากครับผมเลนไฟท้าย ไฟท้ายไฟหน้าซ้ายขวาครับผมสวยเลยสภาพดีมากครับผมสปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับนี่ ติดตั้งไม้พบครับผม สภาพดีครับผมรอยแตกรอยถลอก ไม่มีนะผมอันนี้แน่นหนานะครับนะนี่ ติดตั้งมาดีครับผม ของดีครับผม กระจกใสๆนะครับผมนี่มีไล่ฝ้าให้พร้อมครับมองเห็นไหมครับเห็นอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ชมภายในครับ นี่ คันนี้พับเบาะนั่งสบายครับผมขนของเดินทางต่างจังหวัดนะครับขนของได้เยอะนะแจ๊ส อ่าเอาเป็นว่ารู้อยู่แล้วเนาะว่าแจ๊สมันพับเบาะไปได้นะครับผมนะผมจะได้ไม่ต้องพับอาจจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม นี่ครับผม ระบบโครงสร้างนะครับผมฝาทงฝาท้ายหัวนงหัวน็อตนะครับ นี่อยากให้มั่นใจครับผม ไม่แกะไม่ขยับนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นบ้างนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะอันนี้ล้างทำความสะอาดได้นะครับผมไม่ใช่ปัญหา นี่บานธงบานพับแท้เดิมครับผมโครงทรงโครงสร้าง รอยซีลนะครับผมเม็ดสปอร์ตนะครับนี่แท้เดิมครับผม โช้คฝาท้ายซ้ายขวาครับผมสภาพดีเลย นี่ครับ ใครที่กำลังหารถไป meeting นะครับผมหารถไป meeting หารถใช้งานนะครับผมนี่ วันนี้เรามีแจ๊สมานำเสนออีกหนึ่งคันครับผม นี่คันนี้ได้ท่อไอเสียนะครับผมนี่แบบนี้เลย เสียงไม่ลั่นไม่แบบไม่แป๊ดเกินไปนะผมไม่ไม่แว้นนะครับ เสียงหนักแน่นครับผมเสียงดีเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับผมนะ เดิมๆ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันอีกทีนึงนะครับนี่ให้ชมโดยรวมก่อนนะครับ นี่พี่ๆท่านใดสนใจนะผมโทรหาพี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เบอร์นี้ขอรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะหรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับ อ่าลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่นะผมออกรถได้ไหมผ่อนเดือนเท่าไหร่นะครับผมโทรมาสอบถามโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะ นี่ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้านั่งรออยู่เซ็นอยู่ที่หน้าบ้านอย่างเดียวครับผม ไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามี รถสไลด์วิ่งไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะ นี่ ระบบโครงทรงโครงสร้างครับผมให้ดูกันแบบครบๆนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เพื่อความชัวร์เพื่อความมั่นใจนะครับผมนะ ผมรถกับร้านสนุกคาร์เราอยากให้มั่นใจครับผม นี่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีครับผมนี่ออกรถกับร้านเรา วารันตีเครื่องยนต์เกียร์ครับผมสามสิบวันนะครับ สภาพสวยๆเลยแจ๊สครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมไป อ่าเดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมมา คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะผมนะเครื่อง Honda แท้เดิมโรงงานนะครับ นี่เครื่องเดิมเกียร์เดิมครับผมเครื่องไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ เครื่องแห้งๆเนียนๆอย่างนี้เลย นี่ครับผม ไม่มีตรงไหนเยิ้มนะครับผมนะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมนี่ให้ชมชัดๆครับผมเครื่องแห้งๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมครับผม สภาพสวยๆครับผม กระปุกน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกครับผมอยู่ในสภาพที่ดีนะครับท่อแอร์ต่างๆทุกอย่างนะครับผมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยสภาพดีครับผม รถไม่ช้ำไม่มีหมกเม็ดนะครับผมนะ นี่พลาสติกทุกตัวดำๆสวยๆครับผมหม้อน้ำเดิมนะครับ คานหน้านี่ครับผมแท้เดิมนะผมสีเดิมเลย ไม่เคยแกะไม่เคยขยับแน่นอนครับผม สวยครับผมสภาพดีครับ คลิปลงคลิปล็อกครับผมอยู่ในสภาพที่ดีเลย นี่ หัวนงหัวน็อตครับผมคันหน้าตรงๆครับผม นี่มันอาจจะมองไม่ชัดนะผมนะมันมีพลาสติกบังอยู่แต่อยากให้มั่นใจครับผม ว่าสิ่งที่ผมพูดไปในวิดีโอนี้คือเป็นความจริงทั้งหมดนะครับผมนะมั่นใจไปได้เลยครับผม นี่หัวน็อตยึดบังโคลนนะครับ นี่ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับ บังโคลนหน้าแท้เดิมครับผม ฝากระโปรงน็อตยึดฝากระโปรงหน้าน็อตยึดบานพับนะครับผมนี่ ไม่แกะไม่ขยับเลยสภาพดีๆครับผมฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่ สติกเกอร์มอกครับผม จุดสปอตเน็ตอาร์คนะครับ ทุกอย่างครับผมแท้เดิมแน่นอนครับ นี่เรารีวิวด้วยความจริงใจขายด้วยความจริงใจนะครับผมนะ หัวน็อตสวยๆครับผม สภาพดี พลาสติกแผงจิ้งหรีดครับผมดำๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับผมออกรถกับร้านเรานะ พี่ๆท่านใดสนใจครับผมโทรสอบถามโทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับ แล้วก็นะผมฝากช่องทางนี้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมนะเป็นช่องขายรถเก๋งมือสองเกรด A นะครับผมช่องหลักของผมจะเป็นขายรถกระบะนะผมเป็น พี พี รถมือสองเกรด A นะครับส่วนช่องนี้ผมเปิดมาใหม่นะผมเป็นขายรถเก๋งนะครับผมนะ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมนะกดติดตามไม่ได้เลยครับผมช่องนี้เดี๋ยวผมจะหารถเก๋งมือสองสภาพสวยๆรถสวยๆเกรด A ทุกคันนะครับผมมาลงจำหน่ายมาลงขายให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนะ สำหรับวันนี้นะครับผมขอทวนอีกหนึ่งทีนะครับผมเป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S นะครับผมปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับ หกหมื่น กว่านิดๆเองนะครับผมนะไม่ไม่เนี่ยเป็นเป็น หกหมื่น แล้วก็อีกสามกิโลนะครับผมนะประมาณ หกหมื่น แหละครับผมตีไป หกหมื่น ครับ นี่เลขไมล์สวยๆสภาพรถสวยๆกิ๊บๆอย่างนี้เลยอ่าครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผม กดติดตามไว้นะครับผมส่วนคลิปหน้าจะมีรถคันไหนอ่ามาถ่ายให้รับชมสวยๆนะครับผมกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม